สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
สวัสดีครับ อาร์ม กรกันต์ครับ
ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของโหมโรงเป็นยังไงบ้างฮะ
โหมโรงเดอะมิวสิคัลครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ แป๊บเดียวมัน 10 ปีมันผ่านไปไวจริง ๆ แล้วก็พาเราย้อนไปนึกถึงเหตุการณ์ 10 ปีที่ผ่านมามันเยอะมากๆอะไรที่เกิดขึ้นมาในชีวิตนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีใจแล้วก็อิ่มใจมากๆที่โหมโรงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะโหมโรงเดอะมิวสิคัล2568 ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เต็มที่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
เรียกได้ว่าแบบถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยดูเขาจะมองออกแล้วว่าความแตกต่างระหว่าง ครั้งนี้กับครั้งนี้เป็นยังไง
โอ้ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ผมเชื่อว่าแน่นอนด้วยบทที่วางทุกอย่างไว้อย่างสวยมากๆเลยนะครับ คุณก็จะมีความสุขอิ่มเอมแน่นอน ใครที่ดูแล้วกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยแหละว่า ไม่ใช่ค่อนข้างสิ ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะมีความสุขเหมือนกัน เพราะว่าเราเองนักแสดงนะครับ พอกลับมาอ่านบท first read อีกรอบหนึ่งนอกจากความรู้สึกดีๆมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันมีความรู้สึกเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าครั้งก่อนด้วย ผมคิดว่าในมุมของนักแสดงที่มันดูบทเนี่ยมันเหมือนเป็นคนดูไง มันเป็นมุมมองคล้ายๆกัน คนดูก็น่าจะรู้สึกเหมือนกับเราเช่นกันนะครับ ว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้มข้นมากกว่าเดิมครับ
บอกเรื่อง การเรียกว่าวันนี้ที่รอคอยแล้วการซ้อมเป็นยังไงบ้างครับเล่าความเข้มข้นนิดนึง
ครับ ขอตอบคำถามเมื่อกี้นะฮะมันเหมือนหนังสือก่อน มันเหมือนหนังสือเล่มที่เราอ่านนะครับ อ่านวินวันนี้กับอ่านอีก10 ปีที่ผ่านไปอย่างเงี้ย ความทรงจำต่างๆประสบการณ์มันเปลี่ยนไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากสิ่งที่สวยงามกับ aging ของเราที่มันตามมาประสบการณ์ต่างไปมันมีความสุขแล้ว ผมเชื่อว่าความเข้มข้นของนักแสดงและ production ก็ยิ่งมากขึ้นด้วยนะครับคำถามอะไรนะพี่
เบื้องหลัง เรียกว่าวันนี้ที่รอคอยแล้วที่ว่าเราจะได้กลับมา
กลับมาเป็นนายสอนอีกรอบหนึ่งครับ จริง ๆแล้ว แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าสำหรับบทนายสอนเนี่ย ผมคิดว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วกับ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันก็ผ่านกาลเวลามานะครับ แล้วก็คิดว่าน้องๆที่น่าจะขึ้นมาเป็นแบบ young generation ที่ขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีนายสอนใหม่ที่เกิดขึ้นมามากมายแต่ยังไงก็ตามนะครับอาร์มก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ยังให้โอกาสอาร์มได้กลับมาเล่นเป็นบทนายสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดในครั้งนี้ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะมีการกลับมาอีกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอย่างไร นี่นี่นี่สอนมาแล้วสอนมาแล้ว
สักครั้ง
นี่ คนนี้เขาก็อัปเกรดมากๆเลยนะ
อ่า
น้องแบงค์นี่จากครั้งก่อนนะฮะมันเป็นนายกมาปะท้านายสอนเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดเป็นนายเทิดแล้วนะ
อืม
ไม่รู้ครั้งต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะ
แล้วจริงๆอาร์มคือฝึกซ้อมตี ตลอดเวลา
ระนาดใช่ไหมครับ ก็ระนาดจริงๆ เป็นเครื่องดนตรีประจำตัวอาร์มไปแล้วก็ว่าได้ครับ ก็ยังคงจับไม้ระนาดอยู่เรื่อยๆ ในการซ้อมในการวอร์ม รวมถึงที่ผ่านมาที่ยังไม่มีโหมโรงในวาระนี้เนี่ยอาร์มก็มีงานที่เป็นร้องเพลงตีระนาดบ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสจับไม้ระนาดได้บรรเลงบ้างครับ อย่างครั้งนี้อาร์มก็นอกจากเป็นนายสอนโหมโรงแล้วอาร์มก็ทำช่อง YouTube ของอาร์มแล้วก็เป็นเพลง cover เป็นเพลงยุคปัจจุบันเพลงป๊อปแต่ใส่ระนาดเข้ามา
อื
ลองมาฟังกันดูนะครับ ว่ากลมกล่อมขนาดไหนนะฮะช่อง YouTube อาร์ม กรกันต์ครับ
ครับเพื่อ เชิญชวน
โหมโรง เชิญชวนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรครับ อย่าลังเล เพราะว่าตอนนี้บัตรหลายรอบ 96% เต็มแล้วนะฮะ 96% เหลือแค่ 4% อย่างเงี้ยฮะ และข่าวดีเพราะว่ามีรอบเปิดใหม่นะฮะ ยังมีรอบที่หลายที่นั่งดีๆเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวคุณจะอ้าวที่นั่งไม่เหลือแล้วอย่างนี้นะครับ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ 022623456 เราแสดงวันที่ 4 ถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ 10 รอบเท่านั้นที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วันครับ
ใกล้ถึงวันปีใหม่ไทยสงกรานต์อยากให้อวยพรแฟนๆนิดนึงครับ
ครับ ปีใหม่ไทยครับ มหาสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดี และขอให้เป็นปีที่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจ เดินทางกลับบ้านเดินทางไปเที่ยวที่ไหนขอให้ปลอดภัยที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับ แล้วก็กลับไปหาคนที่คุณรัก ไปกอดเขาแน่นๆนะฮะแล้วก็กลับมาชาร์จพลังทำงานกันต่อไปได้ครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ครับก็อย่าลืมมาดูโหมโรง
และอย่าลืมมาดูโหมโรงด้วยนะครับ เจอกันครับ
โอเค